วันนี้เราจะมานำเสนอเมทัลชีทติดฉนวนกันความร้อน พี อี ติดฉนวน พี อี คืออะไรและดีอย่างไร แผ่นหลังคาเมทัลชีทติดแผ่น พี อี โพลีเอทิลีน เมทัลชีทติดฉนวน พี อี เป็นโพลิเมอร์น้ำหนักเบา จุดเด่นของเมทัลชีทติดฉนวน พี อี ช่วยลดความร้อน ลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ภายใน มีน้ำหนักเบา ความหนาของฉนวน พี อี ที่มีจำหน่าย มีความหนา ห้า มิลลิเมตร และ สิบ มิลลิเมตร ขั้นตอนการผลิต ทำการรีดแผ่นเมทัลชีทตามความยาวที่ลูกค้าต้องการ ขั้นตอนการติดฉนวน พี อี นำแผ่นเมทัลชีทมาเข้าเครื่องติดฉนวน พี อี โดยการรีดทับลงบนแผ่นเมทัลชีท และใช้กาวที่ได้คุณภาพ เชื่อมประสานระหว่างแผ่นเมทัลชีทกับ พี อี ทำให้ทนทานต่อการใช้งาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจสินค้าของเรา หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ